สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาอัปเดตบ้านโมเดิร์นนะครับบ้านโมเดิร์น3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวครับในงบประมาณ 650,000 บาทเป็นงานเหมาครับ ห้องนอนขนาด3คูณ3เมตร3ห้องแล้วก็จะมี2ห้องน้ำนะครับ รายละเอียดภายในที่ผมเคยได้ดูนะครับตั้งแต่แรกที่ได้รีวิวเมื่อบ้านหลังนี้เสร็จผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับวันนี้พาทุกคนได้มาอัปเดตว่าเมื่อทำเสร็จไปแล้วผ่านไป1ปี1ปีเลยนะครับ ก็ถ่ายครั้งที่แล้วก็อยู่ที่ประมาณวันที่5วันที่6นะครับวันนี้วันที่3มิถุนายนนะครับก็ครบ1ปีแล้วเจ้าของบ้านเขาก็มีการต่อเติมออกมาบริเวณด้านข้างเห็นไหมครับเพื่อที่จะเป็นโรงจอดรถตรงนี้เป็นโรงจอดรถครับ ถัดจากนั้นนะครับถัดจากนั้นเขาก็จะมีการต่อออกไปด้านหลัง ที่จะทำเป็นห้องครัวครับเพราะห้องครัว ตัวบ้านมันอาจจะเล็กไปนะครับก็เลยมีการต่อนู่นครับยื่นออกไปด้านหลังอีกงบประมาณเกือบจะ 200,000 นะครับ แค่เป็นการต่อเติมนะครับหมายถึงว่าถ้าในกรณีที่เราจะทำจนเสร็จก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทนั่นแหละครับ โครงตรงนี้น่าจะหมดประมาณแสนกว่าบาทเท่าที่ถามข้อมูลดูนะครับไม่ว่าจะเป็น เสาปูนไม่ว่าจะเป็นเมนทัลชีทแล้วก็โครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์ครับตามที่เห็น พามาอัปเดตกันหน่อยครับ เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆตัวบ้านก่อนนะครับ ช่างชูครับรับเหมาก่อสร้างนะครับตอนนี้ก็รับงาน น่าจะทั่วภาคอีสานนะครับตามที่เห็น 650,000 บาทกับบ้านหลังนี้บ้านโมเดิร์น นะครับพื้นที่อยู่ที่ประมาณ90 กว่าตารางเมตรนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำบ้านจริงๆเนี่ยมันก็ควรจะอยู่ที่สัก150 ตารางเมตรนะครับอย่างน้อยก็จะมีโรงจอดรถ แล้วก็จะมี ในเรื่องของการที่จะทำต่อเติมเป็นห้องครัวประมาณนั้นแหละนะครับ อันนี้บริเวณด้านข้างสีก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็ยังคงดูดี นะครับผ่านไป1ปีนะครับก็เป็นประมาณนี้ แต่หลายคนก็ถามว่าผ่านไป1ปีแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับตามที่เห็นเลยนะครับข้างในคงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าของท่านอยู่ที่ชลบุรีแต่ว่าท่านก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าข้างในเราก็เคยถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมก็เคยถ่ายไว้อยู่เดี๋ยวผมจะลงลิงก์หรือว่ารายละเอียดด้านล่างวิดีโอนี้นะครับตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆนะครับขอบบัวนี้จะเป็นสีเทาครับสีเทาเข้มส่วนพื้นผนังก็จะเป็นสีเทาจางๆขอบหน้าต่างเป็นสีขาวตามที่เห็นครับข้างบนเชิงชายก็จะเป็นสีเปลือกมะขามครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านนะว่าจะชอบแบบไหนลายอะไรนะครับทุกคนได้มาอัปเดตกันเมื่อมีการต่อเติมไปด้านหลังครับ เห็นไหมครับ มีการต่อเติมออกไปเพราะห้องครัวมันอาจจะดูเหมือนเล็กๆครับตรงนี้ นะครับเขาก็เลยต่อเติมมาเพื่อที่จะให้มันมีพื้นที่ที่โล่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับต่อโล่งกว้างใหญ่ขึ้นมาเลยตอนนี้ก็เก็บรถเก็บนั่นเก็บนี่ก่อนนะครับเป็นที่โล่งๆในการที่จะใช้สอย ให้เกิดประโยชน์ ตามรูปแบบสไตล์บ้านเราครับเป็นประมาณนี้ โอเคนะครับก็เป็นประมาณนี้พาทุกคนได้มาอัปเดตพามาดูนะครับหลังผ่านไป1ปีกับบ้านโมเดิร์นหลังนี้ครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับสวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ